เปิดทรัพย์สินสว.กิตติศักดิ์ตัวตึงรัฐสภาพบมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินด้านคู่สมรสแจ้งไม่มีทรัพย์สินเชื่อว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาชื่อดังผู้ที่ลุกขึ้นมาฟาดฝีปากกับพรรคดังอย่างเผ็ดร้อนโดยนายกิตติศักดิ์นั้นเป็นชาวพิจิตรจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรปัจจุบันดำรงตำแหน่งสวมาจากการเลือกโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติและตำแหน่งอื่นๆได้แก่รองประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้พิการคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภาและกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาสำหรับประวัติการทำงานของนายกิตติศักดิ์ที่ผ่านมาจะคลุกคลีอยู่ในแวดวงด้านการเกษตรทั้งเรื่องข้าวการติดตามเงินค่าจำนำข้าวตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวจังหวัดพิจิตรประธานเครือข่ายชาวนาภาคเหนือกระทั่งขึ้นเป็นตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินอกจากนี้นายกิตติศักดิ์เคยยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เมื่อปี 2562 ว่ามีรายได้ต่อปี 284,000 บาท รายได้ 240,000 บาท ทรัพย์สิน 1,654,849 บาท 42 สตางค์ หนี้สิน 300,160 บาท มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 1,354,689 บาท 42 สตางค์ อย่างไรก็ตามนายกิตติศักดิ์แจ้งสถานภาพการสมรสภรรยาชื่อนางฉลองรัตนวราหะแต่แจ้งว่าภรรยาไม่มีทรัพย์สินนอกจากนี้ค่ะสำนักข่าวอิสราเคยรายงานว่านายกิตติศักดิ์เคยแจ้งถือครองที่ดินสปก.หมายเลข 3755 หมู่ 14 ตำบลโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรได้มาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2536 เนื้อที่ประมาณ 12 ไร่กว่ามูลค่า 600,000 บาท